สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าร้อนแรงและก็สำคัญกับคนทำงานทุกคนจริง ๆ ครับ นั่นก็คือเรื่องความโปร่งใสในการบริหารเงินของกองทุนประกันสังคม หรือสปส วันนี้เราจะมาคุยกันให้ถึงแก่นเลย โดยใช้ข้อมูลจากหลายแหล่งมากครับ ทั้งข่าว ทั้งรายงานเจาะลึกต่างๆ เพื่อให้เข้าใจว่าข้อกล่าวหาต่างๆ มันมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วทำไมการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเนี่ยถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ส่งผลกับเงินของเราทุกคนครับ
ใช่เลยค่ะ คือเรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นในข่าวเยอะมากจริง ๆ นะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องการใช้เงินไม่กี่ร้อยล้าน แต่มันเป็นภาพใหญ่ของปัญหาเชิงโครงสร้างเลย ทั้งเรื่องการเอาเงินไปลงทุน แล้วก็ใครกันแน่ที่มีอำนาจตัดสินใจ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละค่ะ คือหัวใจเลยว่าจะทำให้กองทุนเรามั่นคง หรือจะกลายเป็นระเบิดเวลา
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จุดที่ทำให้เรื่องนี้มันระเบิดขึ้นมา ก็คือตอนที่มีสสออกมาเปิดโปงเรื่องการซื้อตึก
อือหือ เรื่องตึกนี้เอง
ใช่ครับ คือมีการประเมินราคาตึกไว้ที่ประมาณ สามพัน ล้านบาท แต่สปสกลับตั้งงบไว้สูงถึง เจ็ดพัน ล้าน
เจ็ดพันล้าน
คำถามแรกที่ทุกคนคิดเลยก็คือ เงินส่วนต่างอีก สี่พัน ล้านบาทเนี่ย มันไปไหน
ประเด็นนี้จุดติดเร็วมากเลยนะคะ เพราะตัวเลขมันน่าตกใจจริง ๆ พอข่าวออกไปปุ๊บ กระแสในสังคมก็มาเลย วิพากษ์วิจารณ์กันหนักมาก มันกระทบความเชื่อมั่นของผู้ประกันตนเต็มๆเลยนะ ว่าเงินที่โดนหักไปทุกเดือนเนี่ยเอาไปใช้อะไรกันแน่ ซึ่งพอเรื่องมันแรงขนาดนี้ รัฐบาลก็อยู่เฉยไม่ได้แล้วค่ะ
ใช่ครับ การตอบสนองก็ถือว่าเร็วมากนะ คุณอนุทินชาญวีรกูลที่เป็นรองนายกใช่ไหมครับ ท่านก็ลงนามเลยตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงขึ้นมาทันที เหมือนส่งสัญญาณว่าเรื่องนี้ไม่เงียบแน่
แล้วถ้าเราไปดูรายละเอียดของคณะกรรมการชุดนี้นะคะ มันมีความน่าสนใจอยู่ คือประธานกรรมการเนี่ยเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย คุณอรรถสิทธิ์สัมพันธรัตน์
อ๋อ ไม่ใช่คนจากกระทรวงแรงงานเอง
ใช่ค่ะ การตั้งคนนอกแบบนี้ก็อาจจะเพื่อให้คนเชื่อมั่น ว่าจะมีการตรวจสอบที่เป็นกลางจริง ๆ ไม่มีการช่วยเหลือกัน แล้วคณะกรรมการชุดนี้ก็มีอำนาจเต็มที่เลยนะ เรียกใครมาให้ข้อมูลก็ได้ แล้วก็มีกรอบเวลาชัดเจนว่าต้องรายงานผลใน เก้าสิบ วัน
แต่เรื่องมันไม่ได้มีแค่ตึก เจ็ดพัน ล้านนี่สิครับ พอเริ่มมีคนขุดลงไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกับว่านี่เป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง
โอ้โห
ครับ แหล่งข่าวที่เราได้มาเนี่ย ชี้ไปที่โครงการอื่นๆ ที่ใช้งบแบบแปลกๆ อีกเพียบเลย
ใช่ค่ะ มีอีกหลายโครงการที่ถูกพูดถึงเยอะมาก อย่างแรกเลยคือเรื่องระบบ ไอ ที มีโครงการพัฒนาระบบหลังบ้านงบประมาณสูงถึง แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
แปดร้อยห้าสิบ ล้าน
ยังไม่หมดค่ะ มีแอปพลิเคชันสำหรับผู้ประกันตนอีกตัวชื่อ เอส เอส โอ Plus อันนี้อีก สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
โห เงินเยอะมากสำหรับระบบ ไอ ที นะครับ แต่มีอีกเรื่องที่คนน่าจะรู้สึกใกล้ตัวกว่านั้น คือเรื่องปฏิทิน
อ๋อ เรื่องปฏิทิน
ใช่ครับ คือ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ใช้งบทำปฏิทินไปรวมๆกันเกือบ ห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท
ห้าร้อยแปดสิบ ล้าน
ปีล่าสุดก็ยังใช้อยู่นะครับ ประมาณ ห้าสิบห้า ล้านบาทต่อปี
ยังมีอีกนะคะที่คนวิจารณ์กันเยอะเหมือนกัน คือการใช้งบจากกองทุนประกันสังคม สิบสอง ล้านบาท เอาไปก่อสร้างปรับปรุงโรงอาหารของกระทรวงแรงงาน
เดี๋ยว โรงอาหารกระทรวงแรงงานเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวอะไรโดยตรงกับผู้ประกันตน
พอฟังแบบนี้มันเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าไม่ใช่แค่เรื่องเดียวจริงๆ งั้นเรามาเจาะทีละเรื่องดีกว่า อย่างระบบ ไอ ที แปดร้อยห้าสิบ ล้านเนี่ยครับ ความไม่ปกติมันอยู่ตรงไหน
จุดที่น่าสังเกตที่สุดเลยนะคะ มันอยู่ในกระบวนการประกวดราคาหรือที่เรียกว่า e-bidding คือผู้ที่ชนะการประมูลเนี่ยเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางไปแค่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเท่านั้นเอง
จาก แปดร้อยห้าสิบ ล้านเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่แปลกกว่านั้นคือ ราคาที่เขาเสนอต่างจากคู่แข่งอีกเจ้าแค่ สามแสน บาท
โอ้โห
ในโครงการมูลค่าเกือบพันล้าน การที่ราคาจะมาเฉือนกันแค่เนี้ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติ มันเลยทำให้คนสงสัยย้อนกลับไปที่การตั้งราคากลาง ว่าตั้งมายังไงทำไมมันถึงได้พอดีเป๊ะขนาดนี้
ฟังแล้วมันดูเหมือนนัดกันมาเลยนะครับ แล้วแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus ที่ใช้งบไปอีก สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทล่ะครับ อันนี้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
สำหรับแอปเนี่ย ตัวชี้วัดที่ดีที่สุดก็คือเสียงจากคนใช้จริงค่ะ
รีวิวใช่ไหมครับ
ใช่เลย แอป เอส เอส โอ Plus ได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยแค่ หนึ่งจุดห้า ดาว จากเต็ม ห้า ดาว
หนึ่งจุดห้า
ซึ่งถือว่าต่ำมาก คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะบ่นว่าแอปไม่เสถียร และที่สำคัญที่สุดคือฟังก์ชันหลักๆ อย่างการจ่ายเงินสมทบผ่านแอป
อืม
กลับใช้งานไม่ได้จริง
เดี๋ยวนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน เพื่อให้ได้แอปที่คนให้คะแนน หนึ่งจุดห้า ดาว แล้วฟังก์ชันจ่ายเงินยังใช้ไม่ได้อีก นี่มัน โอ้โห ล้มเหลวชัดๆเลยนะครับ แล้วเงินมันไปไหนหมด
คำชี้แจงจากทางสปสก็มักจะบอกว่าทุกอย่างทำตามขั้นตอนตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างทุกอย่าง ซึ่งเนี่ยแหละค่ะคือหัวใจของปัญหาที่มันวนกลับไปที่เรื่องปฏิทิน ห้าร้อยแปดสิบ ล้านด้วยเหมือนกัน
ใช่เลยครับ เรื่องปฏิทินนี้ก็น่าคิดมาก ในยุคที่ทุกคนมีมือถือกันหมดแล้ว การใช้งบปีละ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านทำปฏิทินแจก มันคุ้มค่าจริงเหรอครับ
เป็นข้อโต้แย้งที่ฟังดูดีในตอนแรกนะคะ ว่าอาจจะจำเป็นสำหรับคนที่เข้าไม่ถึงเทคโนโลยี
ครับ
แต่พอเราไปดูตัวปฏิทินของจริง ก็จะเห็นว่ามันมีปัญหาในตัวมันเอง เนื้อหาที่บอกว่าจะใช้สื่อสารสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยมีอยู่น้อยมาก แถมตัวอักษรก็เล็กจนอ่านแทบไม่ออกเลย
อ้าว
มันไม่สามารถทำหน้าที่สื่อสารได้ดีพอค่ะ ถ้าอยากจะสื่อสารจริงๆ ยังมีวิธีอื่นที่ตรงเป้าและคุ้มค่ากว่านี้อีกเยอะ ดังนั้นคำชี้แจงของสปสที่บอกว่าทำทุกอย่างถูกต้องตามระเบียบ มันเลยนำไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นว่า หรือนี่คือความไม่มีประสิทธิภาพที่ถูกระเบียบ
โอ้โห เป็นคำที่คมมากเลยครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
มันเหมือนกับการที่เราอนุมัติงบซื้อปากกาทองคำแท่งละแสนบาทมาใช้เซ็นเอกสารนะคะ ถามว่าทำตามขั้นตอนไหม ก็ทำครบทุกอย่าง มีการเปรียบเทียบราคา มีการอนุมัติ
ครับผม
แต่คำถามคือ มันจำเป็นและคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปจริงหรือเปล่า สปสมักจะบอกว่าใช้งบบริหารแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ซึ่งต่ำกว่าเพดานที่กฎหมายกำหนดไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์
ฟังดูเหมือนน้อยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แต่เราต้องไม่ลืมว่ากองทุนนี้มีเงินสมทบเข้ามาปีละประมาณ สองจุดเจ็ด แสนล้านบาท
โอ้โห
งบ สามเปอร์เซ็นต์ที่ว่ามันคือเงินเกือบ แปดพัน ล้านบาทต่อปีเลยนะคะ เงินจำนวนนี้มันมหาศาลมากถ้าถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพ
เข้าใจเลยครับ นี่เราคุยกันแต่ฝั่งรายจ่ายนะ แต่จริง ๆ แล้วสปสคือนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของประเทศเลยใช่ไหมครับ แล้วฝีมือการลงทุนของเขาเป็นยังไงบ้าง
มีกรณีศึกษาที่น่าตกใจมากค่ะ คือการลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ ชื่อว่า ที ยู Dome ซึ่งเป็นโครงการที่พักอาศัยใกล้ๆ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
อ๋อครับ
ข้อมูลระบุว่า สปส เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุดในกองทุนนี้เลยนะคะ สัดส่วนสูงถึง เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เลย แล้วผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนที่กองทุนนี้เปิดขายครั้งแรกราคาอยู่ที่หน่วยละ สิบ บาท สปส ก็เข้าไปลงทุนด้วยเงินประมาณ แปดร้อย ล้านบาท
แปดร้อย ล้าน
แต่สถานการณ์ปัจจุบันคือ ราคาต่อหน่วยของกองทุนนี้ร่วงลงมาเหลือแค่ประมาณ หนึ่ง บาทนิด ๆ เท่านั้นเอง
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ จาก สิบ บาทเหลือ หนึ่ง บาท
ใช่ค่ะ นั่นหมายความว่ามูลค่าการลงทุนของสปส ที่เคยมี แปดร้อย ล้านบาท ตอนนี้เหลือไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทด้วยซ้ำ
โอ้โห จาก แปดร้อย ล้านเหลือไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้าน นี่มันไม่ใช่แค่ขาดทุนธรรมดานะครับ เงินมันหายไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเสียหายหนักขนาดนี้ครับ นี่มันเงินของผู้ประกันตนทุกคนเลยนะ
ใช่ค่ะ นี่คือคำถามที่สำคัญมากเลย กรณีนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงในการบริหารการลงทุนที่น่ากังวลมากๆ การที่กองทุนใหญ่ขนาดนี้ เอาเงินไปกระจุกอยู่ในการลงทุนประเภทเดียว ในสัดส่วนที่สูงขนาดนี้ ถือว่าผิดหลักการบริหารความเสี่ยงอย่างร้ายแรงเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้างในการตัดสินใจลงทุน ว่าใครเป็นคนอนุมัติ แล้วใช้หลักเกณฑ์อะไรในการตัดสินใจ
ชัดเจนเลยครับว่าปัญหามันลึกไปถึงระดับคนตัดสินใจ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องนำเราไปสู่คำถามที่ว่า แล้วใครคือคนที่มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินใจเรื่องเหล่านี้ ก็ต้องมาดูกันที่โครงสร้างของคณะกรรมการประกันสังคม หรือบอร์ดประกันสังคมใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ บอร์ดประกันสังคมคือองค์กรที่มีอำนาจสูงสุดในการกำหนดนโยบายและอนุมัติโครงการต่างๆ ตามโครงสร้างแล้ว บอร์ดชุดนี้มีกรรมการทั้งหมด ยี่สิบ คน
ยี่สิบ คน
ค่ะ มาจากภาครัฐ หก คน แล้วก็มาจากฝ่ายนายจ้าง เจ็ด คน และฝ่ายผู้ประกันตนอีก เจ็ด คน ซึ่ง สิบสี่ คนหลังเนี่ยแหละค่ะที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรง
และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก เพราะการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของไทยเลยนะครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่หลังรัฐประหารปี ห้าเจ็ด บอร์ดชุดนี้มาจากการแต่งตั้งโดยคสช.ทั้งหมดเลย
ผลการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนั้น มันสะท้อนความต้องการเปลี่ยนแปลงของผู้ประกันตนได้ชัดเจนมาก กลุ่มที่ชื่อว่าทีมประกันสังคมก้าวหน้า ซึ่งมีนโยบายหลักคือการปฏิรูปกองทุนให้โปร่งใสตรวจสอบได้
อือหือ
ได้รับชัยชนะแบบถล่มทลายเลยค่ะ คว้าที่นั่งผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนไปได้ถึง หก ที่นั่งจากทั้งหมด เจ็ด ที่นั่ง นี่คือสัญญาณที่ดังและชัดที่สุดจากเจ้าของเงิน ว่าพวกเขาไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ และต้องการเห็นการบริหารที่ดีขึ้น
พอผู้ประกันตนเลือกตัวแทนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเข้ามาได้สำเร็จ เรื่องก็น่าจะดีขึ้นใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลย มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระลอกใหม่ทันที
ยังไงคะ
คือมีความพยายามที่จะแก้ไขระเบียบการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมฉบับใหม่ เรื่องนี้คุณรักชนกศรีนอกถึงกับใช้คำว่า มันเปรียบเสมือนการรัฐประหารบอร์ดประกันสังคมเลยทีเดียว
โอ้โห แรงมาก ใช่ค่ะ มันเป็นความขัดแย้งที่รุนแรงมาก สาระสำคัญของร่างระเบียบใหม่ก็คือ การเปลี่ยนวิธีการนับคะแนน ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือ มันจะไปลดอำนาจของผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนที่เพิ่งชนะเลือกตั้งเข้ามา
ลดอำนาจยังไงครับ
ทำให้เสียงของพวกเขาที่เคยเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันเนี่ยแตกกระจายออกไป แล้วก็มีอำนาจต่อรองน้อยลงอย่างชัดเจนเลยค่ะ
หมายความว่าถึงแม้จะชนะเลือกตั้งเข้ามา แต่ก็จะไม่มีอำนาจพอที่จะผลักดันการเปลี่ยนแปลงได้อย่างที่เคยหาเสียงไว้
ถูกต้องค่ะ ฝ่ายที่ออกมาวิจารณ์ก็เลยมองว่านี่คือความพยายามของกลุ่มอำนาจเก่า ที่ต้องการจะกลับเข้ามาควบคุมทิศทางของบอร์ดอีกครั้ง หลังจากที่พ่ายแพ้ในการเลือกตั้งครั้งแรกไป มันคือการต่อสู้เพื่อควบคุมเงินกองทุนหลายล้านล้านบาท ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เบื้องหลังข่าวฉาวต่างๆ นี่เองค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่คิดไว้เยอะมาก เราเริ่มจากการซื้อตึกที่ราคาแพงเกินจริง แล้วมันก็ลามไปสู่การตรวจสอบโครงการต่างๆ การลงทุนที่ขาดทุนย่อยยับ และสุดท้ายมันพาเราลงลึกไปถึงการต่อสู้เชิงโครงสร้างอำนาจในบอร์ดประกันสังคม นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องทุจริตแล้ว แต่มันคืออนาคต และความมั่นคงของเงินออมก้อนสุดท้ายของคนไทยหลายสิบล้านคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ปัญหาหลักของเรื่องทั้งหมดนี้มันอยู่ที่คำว่า ธรรมาภิบาลหรือ governance มันคือเรื่องความโปร่งใส กลไกการตรวจสอบถ่วงดุล และความรับผิดชอบต่อเจ้าของเงินที่แท้จริง ซึ่งก็มีคนเสนอทางออกในเชิงโครงสร้างที่น่าสนใจมาก คือการผลักดันให้สปสออกจากระบบราชการ
ออกจากระบบราชการ หมายถึงให้เป็นองค์กรอิสระไปเลยเหรอครับ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ แนวคิดคือปรับโครงสร้างให้เป็นหน่วยงานที่คล่องตัวขึ้น บริหารงานโดยมืออาชีพจริง ๆ มีบอร์ดที่มาจากการสรรหาและมีความเชี่ยวชาญด้านการลงทุนโดยตรง คล้ายๆ กับโมเดลของกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข ที่เขาพัฒนาไปได้ดีขึ้นมากหลังจากแยกตัวออกมาค่ะ
เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจมากเลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่สถานการณ์ปัจจุบัน ที่การเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคมครั้งต่อไป จะมีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่ามกลางการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงกติกาการเลือกตั้งที่ยังคงคุกรุ่นอยู่นี่เอง
นั่นจึงทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ในฐานะเจ้าของเงินกองทุนที่แท้จริง ผู้ประกันตนควรจะมองหาคุณสมบัติแบบไหนจากคนที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนในอนาคต เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเสียงของพวกเขาจะถูกได้ยิน และเงินทุกบาททุกสตางค์จะได้รับการปกป้องอย่างดีที่สุด คำว่าความรับผิดชอบที่แท้จริงสำหรับกองทุนขนาดมหึมาเช่นนี้ ควรจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร นี่คือคำถามที่เราทุกคนที่เป็นผู้ประกันตนต้องช่วยกันหาคำตอบค่ะ